ดูค่ะ ดูผู้บ่าว
Nei, litt over var de nå, kanskje. Pluss 3, ja.
De trodde det at det var pluss 3, men jo at de er jo på trekk hele veien her. Se, det er 0, 0, 0, 0.
ย่างอะไรไปดูข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวไปดู กินกับส้มตำหันกล้องไปอีกข้างนอกดูผู้บ่าวโอ้ยฟินมากันนะ อันนี้คือตับนะคะ ตับ
Men Sverige var ikke det noe slik radio?
เลิกงานมาแล้วอย่างนี้แหละค่ะ ย่างให้แฟนย่างแล้วก็แท้จะตำส้มตำหมดแรง กลับถึงบ้านหมดแรง ห่อใส่นี่ แล้วให้แฟนย่างให้ แฟนบอกว่าเอากระดาษนี่ห่ออยากกินอันนั้นก็อยากกินมันก็เลยหลายอย่าง มันก็อยากกิน ผู้บ่าว
Men
ย่างข้างนอก
kjøpte mitt første modellfly når jeg var 10 år, og da.
ดูต้นมะเขือเทศ โอเค ย่างตับค่ะ ตับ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  ใครจะกินตับมาเด้อค่ะ <laughs> คือลงสวิงกูจะได้กิน ดุปลาแดกให้ละมันต้องใส่หน้าปลาแดกค่ะ อันเก่งมาไหมมันถึงจะแซ่บแล้วปลาแดกค่ะก็โอ้ปลาแดกค่ะเดี๋ยวเพิ่งไปใส่ละหัว เปิดปลาแดกพังงานแซ่บปลากระดีไทยรัฐซื้อมาแล้วไทยรัฐเอามาใส่กระปุกนี่ค่ะ กระปุกโบราณ กระปุกอะไรไม่รู้ ของแฟนหรือของลูกไม่รู้ นี่ค่ะ เพราะว่าแล้วกระปุกอันนั้นของลูกหรือเปล่าปุกโอมาแดกปลากระดีค่ะ งามงามเบิ่งค่ะ มันต้องใส่ปลาแดกค่ะ มันถึงจะแซ่บหอมปลาแดกนี่ปลาแดกนี่หอมปลาแดกนี่งามอีหลีค่ะเนี่ยมาโซ่ปลาแดกจะบึกอ่ะเห็นปะค่ะแล้วก็ซื้อมาเสร็จนะมันจะมีอันแบบว่ามันแน่นๆกระปุกเล็กๆมันจะแน่นๆใช่ไหมคะแล้วก็เอาออกมาใส่แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปนะถ้าทำแบบนี้ ถ้าเคยเห็นนี่พอเฮ็ดอะค่ะถ้าเคยเห็นตัวน้อยๆโดนแล้วล่ะเวลาที่ปลาแดกมันเหมือนแบบว่าหน้ามันแห้งอีพอเห็นจำตอนเด็กๆแล้วก็ข้อยก็เห็นอีพอซิดน้ำปลาลงอีหลีแล้วข้อยก็เฮ็ดพอข้อยมาอยู่ตรงนี้นะข้อยก็เฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าตอนที่เอาเว่าไปเว่ามายาวสิต้องเอาปลาออกมานะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ปลาใส่น้ำปลาร้าให้มันพอ โอเคเล่าเรื่องปลาแดกนี่ก็ยาวแล้วนี่ เอาเล่าเรื่องปลาแดกผ่านไปคลิปหนึ่งเนาะนี่ค่ะถ้าเราออกมาแล้วมันเยอะใช่ไหมหรือว่าความเข้มข้นมันยังมีแล้วก็จะใส่น้ำปลาลงไปไว้ เพราะว่ามันยังมีเขาเอื้นไออย่างบุมันก็จะทำให้เวลาเราปรุงข้างหน้ามันก็ดี มันก็จะได้บ่แห้ง ปลาร้าเขาก็จะมีความนัวไปอีก อันนี้คิดไปเองนะคะ <laughs> ไม่ได้นั่นนะ ให้น้ำมันท่วมปลาร้าค่ะ พูดง่ายๆ เคยกินปลาร้า ปลาแดกอะเนาะ เขาเอิ้น ที่หนอนมันเต็มแล้วเราเขี่ยออกอะค่ะ เนาะ โอเค นี่ค่ะ เราก็มาโชว์ปลาแดก
Jeg skal ta bilde av mura med det han driver på sånn.
ความมัน อันนี้ไก่ค่ะ นี่ไก่ ไปไหนเนาะพวกเราเนี่ย นี่ ย่างค่ะ อ้าว โอ้ ให้หมด ผู้ย่างย่างนี่ละ เนาะ หัวก็ได้ โอ้ย ดูค่ะ ผมใช้ไทยรัฐเป็นคนดูเนี่ย คุยกับใครเนี่ย โอ้ย